สำหรับคนนี้เนี่ยก็เกินความคาดหวังแต่เราก็หวังว่าจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ไปโรงพยาบาลไหนก็บอกว่าผ่าผ่าผ่าอย่างเดียวก็เลยกลัว
ชั่งใจอยู่นะว่าจะฉีดหรือไม่ฉีดดี วันนี้เห็นแล้วเนี่ยบอกตรงนะชื่นใจดีใจมากๆเลยจำได้เลยเมื่อรอบที่แล้วที่มาเนี่ย
ครับ
เป็นหนักเลยนะ
เป็นหนัก
เป็นหนักขนาดไหนครับ
ยืดขานึงงอขาไม่ได้ ต้องยืดขาตลอดเลยใช่
คือนั่งก็ต้องยืดขา
ใช่
แล้วเวลา
นะ
นั่งรถมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ย
ก็ยืดขาอยู่ดีอะ
อ๋อคือซ้อนมอเตอร์ไซค์ก็ต้องยืดขา
ยืดขาเพราะมันงอไม่ได้ครับ
เป็นมานานยัง
นานละปีกว่า2 ปีได้อะ
จะฉีดหรือไม่ฉีดดี เราก็อยากให้คนไข้ได้รับการรักษาที่มันคุ้มค่านะเฮียแกก็บอกว่าเอาแกอยากจะฉีดรอบนี้มาถึงเนี่ยเกินความคาดหมายทั้งคู่เลยสบายเลยไหม
เบาลงสบายเดินไปไหนมาไหนได้ปกตินี่นั่งนี่จะเป็นอย่างนี้
ครับ
จะยืดขาแบบนี้
ครับ
แต่ตอนนี้นั่งแล้ว
งอได้
เท้าได้เท่ากัน
นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์
ก็ตั้งได้ไม่ต้องยืดขาครั้งหนึ่ง <laughs> ตั้งขาครั้งหนึ่งครับ
นะครับวันนี้มาติดตามรักษาอาการเจ็บเข่าใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้ผมจำได้เลยเมื่อรอบที่แล้วที่มาเนี่ย
ครับ
เป็นหนักเลยนะ
เป็นหนัก
เป็นหนักขนาดไหนครับ
ยืดขานึงงอขาไม่ได้
ต้องยืดขา
ต้องยืดขาตลอดเลย
ไอ้ที่เป็นเนี่ยที่งอขาไม่ได้ต้องยืดขาตลอดเนี่ยเป็นมานานยัง
ครับ นานแล้วพอสมควร
เป็นปีไหม
ปีกว่า2 ปีได้อะ
เกือบ2 ปีอะครับ
แต่ไม่ยอมไปผ่าผมไปโรงพยาบาลไหนก็บอกว่าผ่าผ่าผ่าอย่างเดียวก็เลยกลัวเห็นคนบางคนนี่เขาผ่าแล้วมันไม่เหมือนเดิมอ่ะ
ครับแล้วตอนนั้นนะที่ว่าไปไหนต้องยืดขาตลอดคือนั่งก็ต้องยืดขา
ใช่ ใช่
แล้วเวลา
นะ
เดินทางไปไหนนั่งรถมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ย
ก็ยืดขาอยู่ดีอะ
อ๋อคือซ้อนมอเตอร์ไซค์ก็ต้องยืดขา
ยืดขาเพราะมันงอไม่ได้
มันงอไม่ได้ แล้ว
ตรงนี้มันแข็งหมดเลย
เหรอแล้วสัปดาห์ที่แล้วพอดีเพื่อนบ้านมารักษา
แข็ง ครับก็เลยตามมา
ก็เลยตามมาด้วย นะ
โชคดี
รอบที่แล้วที่มาเนี่ยผมก็ชั่งใจอยู่นะว่า จะฉีดหรือไม่ฉีดดีนะเพราะว่า เราก็อยากให้คนไข้ได้รับการรักษาที่มันคุ้มค่านะ
ครับ
แต่พอคุยกันแล้วเนี่ยเฮียแกก็บอกว่าเอาแกอยากจะฉีดใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็รอบนี้มาถึงเนี่ย เกินความคาดหมายทั้งคู่เลยเนาะ
ครับ
เบาลงสบายเลยไหม
เบาลงสบาย เดินไปไหนมาไหนได้
รู้สึกแปลกใจไหมตอนไหนที่เริ่มรู้สึกแปลกใจ
แปลกใจ แปลกใจปกตินี่นั่งนี่จะเป็นอย่างนี้
ครับ
จะยืดขาแบบนี้
ครับ
แต่ตอนนี้นั่งแล้ว
งอได้
เท้าได้เท่ากัน
เริ่มแปลกใจใช่ไหมว่านั่งทำไมงอเข่าได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่
ขี่รถนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์
ใช่ก็ตั้งได้
ไม่
ตั้งที่ตั้งขาได้
ต้องนั่ง ไม่ต้องนั่ง
ไม่ต้องยืดขาครั้งหนึ่ง <laughs> ตั้งขาครั้งหนึ่ง
ปกติข้างหนึ่งงอข้างหนึ่งยืดไปข้างหน้าตอนนี้เหยียบตรงที่พักได้แล้ว
ใช่ ใช่
โอเคนะ วันนี้แกก็เลยมาทำซ้ำนะครับก็สำหรับคนนี้เนี่ยก็ เขาเรียกว่าเกินความคาดหวังแต่เราก็หวังว่าจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ
ครับ
หวังว่าจะให้แกอยู่สบายขึ้นนะครับนะ
ครับ
ก็ดีใจด้วยเนาะดีใจจริงๆวันนี้เห็น
ครับ ขอบคุณหมอมากๆ
ครับวันนี้เห็นผลลัพธ์แกเดินมาหานี่ จากคราวที่แล้วนี่แบบยืดขาเดินขาแข็งเลยแหละ
ใช่แข็งหมด
วันนี้ แข็งหมดเลยแหละ
แข็งหมดแล้วมัน
ใช่
ไม่อ่อนทั่วนี่
ใช่
เขย่าขาไม่ได้มันแข็งอยู่นั่งต้องยืดขา
ใช่ ครับผมเองเนี่ยก็เวลาจะเลือกการรักษาอะไรหยิบยื่นให้คนไข้ผมคิดเยอะนะ คิดว่าเขาฉีดไปเขาจะคุ้มไหม เขาฉีดไปแล้วผลลัพธ์มันจะดีไหมเพราะว่า ของทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่าย
ใช่
เราก็อยากให้คนไข้จ่ายเงินและได้รับผลลัพธ์ที่คุ้มที่สุดนะ
ครับ
วันนี้เห็นแล้วเนี่ยบอกตรงนะชื่นใจดีใจมากๆเลย
ครับ
นะเฮียดีใจด้วยนะเฮียนะสวัสดีครับดีใจดีใจด้วยมากๆเลยนะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมาก ครับ ครับ